นี่ทุกคนครับ นี่ระหว่างทางมาเจอพี่ไก่นะครับ โอ้ เห็ดหล่ม เห็ดตะไค โอ้ เต็มกระแป๋งเลย โอ้ นี่อีก ใส่กระแป๋งไม่หมดเลยนะครับ โอ้โห นี่เขาไปมากันแล้ว <laughs> เดี๋ยวตามไปครับ นี่ทุกคนครับ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ นี่ผมเข้าป่ามาหาเห็ดหล่มอีกแล้ว นี่เจอดอกบานอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีกนะ เห็ดหล่ม หรือเห็ดตะไค นี่ตรงนี้อีกสองดอก เดี๋ยวมาเก็บกันก่อนนะครับ นี่ทุกคนครับ ไอ้จึ๊บ เอ้ย ดอกสวยๆ เลย เห็ดหล่ม หอม ดอกใหญ่ นี่สามดอกทุกคนครับ เข้ามาปุ๊บก็เจอเลยนะครับ เห็ดหล่มหรือเห็ดตะไค สามดอกเลยนะนี่ นี่สวยๆ เลยสามดอกเลย นี่ ดอกใหญ่มากเลยนะครับ นี่ทุกคนครับ ได้อีกแล้ว นี่ อุ๊ย ดอกสวยๆ เลยเห็นนะ ดอกตูมๆ หอม นี่ทุกคนครับ ดอกตูมๆ สวยเลย โห นี่ทุกคนครับ ผมกำลังเก็บเห็ดสนุกนะครับ นี่ได้เห็ดหล่ม เห็ดหล่ม เห็ดตะไคนะ แล้วก็เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยท้องฟ้ามันเริ่มมืดมาแล้ว ฟ้าเริ่มร้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านก่อนแล้วครับ เดี๋ยวฝนตกในป่าครับ นี่ทุกคนครับ วันนี้ผมได้เห็ดหล่มมาแค่ห้าหกดอกนะครับ นี่ ดอกตูมๆ ด้วย แล้วก็ข้างหน้านี้ก็คือเห็ดแดง เห็ดหน้าม้อย หรือเห็ดหน้าม่วงนะครับ เห็ดน้ำแป้งนี่ ช่วงนี้เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากนะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ ที่ป่าจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ได้เห็ดหล่มนิดเดียว นี่แหละครับ